อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณของเอกนามเนาะนะครับ กับพหุนามนะคะ การคูณเอกนามกับพหุนามก็เหมือนการคูณเอกนามกับเอกนามนั่นนะครับฉะนั้นหมายความว่าเราต้องเอาเอกนามเนี่ยที่เป็นเอกนามเดี่ยวนะฮะคูณเข้าไปในพหุนามนะครับ โดยการคูณแจกแจงเนาะนะครับ อ่ะเราก็จะเขียนเป็นรูปของสาม หนึ่ง หน้าจอไม่ติด อ่ะ ของ สาม เอ็กซ์ นะครับ วงเล็บเปิดคูณอยู่กับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองแล้วลบเจ็ด คูณแจกแจงหมายถึงนำเอกนามครับเข้าไปคูณ ทุกพจน์ครับในพหุนามนะฮะนั้นเราก็จะได้อะไรเอ่ย ตัวเลขคูณตัวเลขตัวแปรคูณตัวแปรนะครับ หากตัวแปรเดียวกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันจากนิยามของ ฐานเหมือนกัน a กำลัง n คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n บวก m นะครับ เราก็จะได้ตัวแรกเป็นสามคูณห้าเป็น สิบห้าเนาะ x คูณ x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งก็คือสามครับ แล้วก็ลบกับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด x ไม่ได้คูณกับใครเก็บไว้นะครับ เราก็จะได้ผลคูณของเอกนามและพหุนามครับ ต่อไปอย่างข้อที่สองเนาะ แจกแจงเข้าไปเลยอ่ะใครไม่ถนัดทำนี้ก่อนก็ได้นะฮะใครไม่ถนัด ตั้งพจน์น้อยไว้ข้างหน้าเอา สอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็บวกกับ เจ็ดใช่ไหมฮะ คูณแจกแจงเข้าไปทีละพจน์ อ่า คูณแจกแจงเข้าไปทีละพจน์เลยพจน์แรก เราก็จะได้ ลบสามคูณสองเป็นลบหกเนาะ x กำลังสองคูณ x กำลังสามเป็น x กำลังห้านะครับลบคูณลบเป็นบวกชั้นสามคูณห้าเป็น บวกสิบห้า x กำลังสองบวกสองเป็นสี่นะครับแล้วก็บวกกับ ลบคูณบวกเป็นลบแล้วเราได้เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด x ยกกำลังสองนะครับก็จบอีกหนึ่งข้อนะครับ ต่อไป อ่า คูณแจกแจงได้เลยนะครับ หาผลคูณต่อไปนี้อ้าว คูณแจกแจงเข้าไปเลยนะครับจะทำบรรทัดเดียวก็ได้นะฮะคูณแจกแจงไปเลยเสียเวลาเนาะ อ่ะคุณจะคูณแจกแจงแล้วนะ สามคูณ x เป็นสาม x กำลัง สองเนาะนะครับสามคูณ สาม x คูณลบแปดเป็นลบ แปด สาม ยี่สิบสี่ x นะฮะ ต่อไป ข้อถัดมา คูณแจกแจงเข้าไปเหมือนกัน เก้า สี่ สามสิบหก x กำลังสองคูณ x กลายเป็น x กำลัง สามเนาะนะฮะเจ็ดคูณสี่เป็นเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเป็นลบยี่สิบแปด x ครับ ถัดมาเอาคูณแจกแจงเข้าไป ทีละพจน์ลบ x คูณลบสิบ x กำลังสองกลายเป็น สิบ x กำลังสามเนาะลบ x คูณบวกหกก็จะได้ลบหก x นะฮะ ต่อไป คูณเข้าไปแจกแจงเข้าไป นะฮะเราก็จะได้อะไรเอ่ย สิบเอ็ด x กำลังสองเนาะนะครับ บวกกับ เจ็ดสิบเจ็ด x กำลังสอง ซึ่งพจน์เหมือนกันเราสามารถรวมกันได้เลยนะครับ เราก็จะกลายเป็น แปดสิบแปด x กำลังสอง หรือใครจะรวมพจน์นี้ก่อนนะครับ กลายเป็น แปด x ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ ดูซิ ไม่มีพจน์ที่รวมได้ คูณแจกแจงเข้าไปทีละพจน์เลยนะครับ หก สาม สิบแปด x เนาะ ลบ หก ห้า สามสิบ x กำลังสอง หกคูณลบเจ็ดเป็นลบ เจ็ด หก สี่สิบสอง นะฮะ x กำลังสองกับ x เดียวก็เป็น x กำลังสามนะครับ ใครจะเรียงพจน์ก็ได้เนาะ ให้มันสวยงามเป็นลบ สี่สิบสอง x กำลังสามนะครับ ลบ สามสิบ x กำลังสอง แล้วก็บวก สิบแปด x นะครับ โดยปกติเขาจะเรียงจากกำลังมากสุดไปน้อยสุดเนาะนะครับ อ่ะ คูณแจกแจงเข้าไปเป็น x กำลังสี่เนาะนะครับ คูณแจกแจงเข้าไปเป็นบวก x กำลังสาม คูณแจกแจงเข้าไปเป็นบวก x กำลังสองนะครับ ต่อไปเอาพจน์นี้เหมือนกัน คูณแจกแจง แจกแจงนะครับ เป็นลบ สิบหก x กำลังสามเนาะนะครับ ลบคูณลบเป็นบวก ฉะนั้น แปด เก้า สอง สิบแปด เป็นบวก สิบแปด x กำลังสี่นะครับ เรียงพจน์เป็น สิบแปด x กำลังสี่ ลบ สิบหก x กำลังสามนะครับ ถัดมาแจกแจงเหมือนกัน เก้า ห้า สี่สิบห้า x กำลังห้านะคะ ลบ ห้า สี่ ยี่สิบ x กำลังสามนะครับ จบแล้ว ต่อไป แจกแจง แจกแจง ลบคูณ สิบสี่ เป็นลบ สิบสี่ x กำลังห้านะครับ ลบคูณลบเป็นบวก สิบสาม x กำลังสี่นะครับ อ่ะ ต่อไป แจกแจงเข้าไปเลย แจกแจงทุกพจน์นะฮะ ไม่ยากพวกนี้นะฮะ การคูณแจกแจง สาม x กำลังสอง คูณ x กำลังสามได้ สาม x กำลังห้าเนาะนะครับ ลบ สาม x กำลังสอง คูณลบ สี่ x กำลังสองได้ ลบ สิบสอง x กำลังสี่นะครับ แล้วก็มาเป็นบวก สาม x กำลังสอง คูณกับ สาม x กลายเป็น สาม สาม เก้า เป็นบวก เก้า x กำลังสามเนาะ และสุดท้ายนะครับ เป็นลบ สาม x กำลังสอง ซึ่งเรียงผลแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะฮะ การหาร เราจะมาเรียนในรอบหน้านะครับ การหารพหุนามนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ